นี่ แต่น่าจะวิ่งมา ตรงนี้แต่ ปึ้งแล้วก็จะถอย
แล้วตรงนี้
แล้วขึ้นมา ตรงกลางก่อน ขึ้นมานี่สี่บอลไป
ตรงนี้
ปึ้งถอย ขึ้นมา
ครับ
ปึ้ง อาจจะเป็นขวาสองซ้ายสอง
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 12จะครบพอดี8ก็ได้เอาแค่8ไปกลับ อ่ะ พร้อมมา รอ มา ดี 2 3 4มาแล้วช่องนี้นะอึ๊บมา ช่องนี้ก่อนอ่ะ มาช่องนี้อึ๊บ ปุ๊บดี เดี๋ยวให้น้าเข้าจุดก่อนครับแปมา แปอึ๊บถูกต้อง โอเคประมาณนี้
ครับ
ดี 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 โทษทีโทษที โอเค โอเคโทษที
ไปซื้องานเพราะอะไรเนี่ย
มา ดีปุ๊บ หนึ่ง สองดี ขาซ้ายแล้ว ปุ๊บดีสามดี ขาซ้ายปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
ใช่ครับ เอาใช่ยืนยัน
มา โอเค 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 กลางบอลเหมือนเดิม โอเค โอเค งัดขึ้นมาหน่อย
เขาเตะประมาณไหนเตะเลียดได้ไหมครับหรือว่าต้องโด่ง
เอาโด่งเอาโด่งก่อน โอเคดี โอเคนี่ ที่น่าจะบอกแก้